สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 25 มีนาคม เพื่อไม่พลาดในทุกๆคู่สามารถกดติดตาม Subscribe ช่องบอบีท2สลึงเอาไว้ได้เลยนะครับ ไปเริ่มกันที่สนามเฮนเดมพาร์คในเมืองกลาสโกว์ครับ ทีมชาติสกอตแลนด์เปิดบ้านพบไซปรัสเริ่มเตะเวลา 3 ทุ่มตรง เป็นศึกยูโรรอบคัดเลือกนัดแรก ผลงานที่น่าสนใจในทัวร์นาเมนต์ล่าสุดคือในรายการ ยูฟ่า เนชั่นส์ลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ปรากฏว่ามีเพื่อนร่วมสายอย่างยูเครน ไอร์แลนด์ และอาร์เมเนีย แต่สกอตแลนด์ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ จบด้วยการคว้าแชมป์กลุ่ม 6 เกมแพ้นัดเดียว ยิง 11 ลูกเสีย 5 ประตู โดยเฉพาะเกมในบ้านแข็งแกร่งสุดๆ ชนะทุกนัด ก่อนที่จะทำการลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติตุรกีนะครับ และแพ้ไป 1-2 นักเตะส่วนใหญ่ที่เคียร์แลนคลาร์กเลือกเข้ามาติดทีมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะค้าแข้งอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคียแรน เทียนี่จากอาร์เซนอล แอนดี้โรเบอร์สันจากลิเวอร์พูล รวมถึงจอห์นแม็กกินจากแอสตันวิลล่าและเชอดัมจากเซาท์แฮมป์ตัน วันนี้พร้อมลงสนามกันทั้งหมด ข้ามไปทางฝั่งไซปรัสนะครับ ได้เตมูเคสบายาเข้ามาคุมทัพ 4 เกมที่ผ่านมาชนะ 2 แพ้ 2 ผลงานกระท่อนกระแท่นเอาแน่นอนไม่ได้นะครับ อย่างเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะอิสราเอลได้3-2 แต่ก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านและแพ้กับบัลแกเรียไป 0-2 ซึ่งเป็น 2 เกมที่อุ่นเครื่องเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นเอง นักเตะที่เรียกมาติดทีมส่วนใหญ่ก็ค้าแข้งอยู่ในประเทศตัวเองแทบจะทั้งสิ้นเลยนะครับกิกอริส คาสตานอสซึ่งเป็นมิดฟิลด์จากซาแลนิตาน่าวันนี้พร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในแดนกลาง ส่วนความหวังในการจบสกอร์ยังคงเป็นดิมิทริส คริสโตฟีจากอนาโทซิสฟามากุสตาเหมือนเดิม ราคาเปิดให้ทีมชาติสกอตแลนด์เป็นต่อลูกครึ่งควบ 2 ปัญหาของไซปรัสคือเกมรับนะฮะโดนไป 9 ประตูจาก 3 เกมหลังสุดนะครับซึ่งมาเยือนถิ่นวิสกี้ที่เจ้าบ้านเนี่ยต้องบอกว่าเล่นในบ้าน 3 นัดหลังสุดชนะรวดแถมยิงกระจายถึง 7 ประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เมเนียยูเครนไอร์แลนด์เนี่ยไม่มีทีมไหนรอดกลับไปได้เลย มาเจอเกมนี้เนี่ยค่อนข้างเหนื่อยแล้วครับสำหรับไซปรัสราคาเปิดมาแพงก็จริงครับต้องยิง 2 ลูกเป็นอย่างน้อยแต่เชื่อว่าสกอตแลนด์ของสตีฟคลาร์กทำได้ไม่เกินความสามารถกับราคานี้แนะนำให้ต่อสกอตแลนด์ครับไปต่อที่สนามเอสตาดิโอลาโลซาเลดาในเมืองมาลากานะครับทีมชาติสเปนจะเปิดบ้านพบนอร์เวย์หวดกันเวลา 2:45 น.ในศึกยูโรรอบคัดเลือกนัดแรกนะครับหลังจากที่ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกคนล่าสุดนะครับโดยการพ่ายแพ้กับโมร็อกโกก็มีการเปลี่ยนแปลงกุนซือทันทีนะครับตอนนี้เป็นหลุยส์เดลาฟอนเต้นะครับที่จะเข้ามาทำหน้าที่คุมทัพซึ่งยังไม่มีเกมอุ่นเครื่องเลยแต่ถึงกระนั้นเจ้าตัวไม่น่ามีปัญหาแล้วครับเพราะว่าคุมสเปนมาตั้งแต่ชุด U19 U21 และ U23 ถึงวันนี้ก็ 10 ปีเต็มๆแล้วนะครับและมีการเรียกนักเตะที่มีประสบการณ์น้อยนะครับในนามทีมชาติหรือพูดง่ายๆก็คือยังติดทีมชาติไม่ถึง 10 เกมเนี่ย มาติดทีมถึง 10 คนด้วยกันนะครับ อย่างดาบิดกาเซียกองหลังจากโอซาซูน่าเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกเลยที่รับใช้ชาติ เช่นเดียวกับโคเซลูกองหน้าวัย 32 ปีจากเอสปันยอน ตามรายงานคาดว่า 3 ประสานในแนวรุกจะประกอบไปด้วยยาโกอัสปาส นิโกวิลเลียมส์ และดานิโอโม ตรงกลางมีกาบี้โรดี้และเซบายอส แนวรับจะมีเอมิลิกลาป็อก ดานิเอลคาบาคารวมถึงอเลคันโดบาลเดและอีกคนหนึ่งจะเป็นหน้าที่ของอินิโกมาติเนสแนวรับจากแอตเลติกบิลเบานั่นเอง ในขณะที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูจะใช้ทางเกปาอาริซาบาลากาเฝ้าเสา ข้ามฝั่งไปดูคู่แข่งครับ นอร์เวย์ของสตาลโซบ็อกเคนเอาเข้าจริงๆแล้วก็ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่านับตั้งแต่คุมทีมชาตินอร์เวย์ในปี 2020 เนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ย 22 เกมแล้วนะครับ ปรากฏว่าแพ้ไปแค่ 5 เกมเท่านั้นเอง ผลงานก่อนหน้านี้อย่างในรายการยูฟ่าเนชั่นส์ลีกเมื่อกลางปีที่แล้วเนี่ยทำได้ดีในช่วงต้นนะครับ แต่ว่ามาดีแตกในช่วงท้ายเพราะว่า 2 นัดสุดท้ายเนี่ยแพ้ให้กับสโลวีเนีย แล้วก็แพ้กับเซอร์เบียนะครับทำให้จบด้วยการเป็นที่ 2 เท่านั้นก็อดที่จะได้เลื่อนชั้นไป ในขณะที่เกมอุ่นเครื่องในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ปรากฏว่าทีมของโซบักเคนเนี่ยบุกไปชนะไอร์แลนด์นะครับ 2-1 และล่าสุดคือเมื่อวันที่ 20 เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเปิดบ้านเสมอฟินแลนด์ไป1-1 ขาด 3 ตัวเก่งนะครับ ทั้งเออร์ลิง เบราฮาแลนด์ที่ถอนตัวไปแล้ว รวมถึงคริสตอฟอาเจในแนวรับและชัวซัวคิงในตำแหน่งกองหน้า วันนี้คาดว่าระบบ 4-3-3 ตัวสำคัญคือปีกซ้ายครับเอลยูนุสซี่และทางขวาจะเป็นอเล็กซานเดอร์โซลอตซึ่งจะต้องแบกเอาไว้ละครับ ในขณะที่ตรงกลางยังคงมีมาร์ตินโอเดกาดที่จะเป็นหัวใจสำคัญให้กับทีม ราคาเปิดมาให้ทีมชาติสเปนเป็นต่อ 1 ลูกครึ่ง เอาเข้าจริงๆแล้วบอลคู่นี้เจอกันในอดีต 7 หนหลังสุด ปรากฏว่าแพ้ชนะกันเกิน 1 ประตูแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นเกิดขึ้นในปี 2003 สเปนบุกไปชนะนอร์เวย์ได้ 3-0 แต่ที่เหลือเนี่ยไม่เสมอก็เฉือนกันแค่ลูกเดียว ก็จัดว่านอร์เวย์เนี่ยเป็นของแสลงของทีมชาติสเปนเหมือนกันนะครับ อย่างเจอกันหนล่าสุดเนี่ยเมื่อปี 2019 ปรากฏว่าเสมอกันไป 1-1 โดยก่อนหน้านั้นได้เล่นในบ้านครับสเปนแต่ก็ทำได้แค่เฉือนชนะนอร์เวย์2-1 ในปีเดียวกันครับ ซึ่งประตูชัยเนี่ยมาจากจุดโทษของเซร์จิโอ รามอสช่วง 20 นาทีสุดท้าย ก็ถือว่านอร์เวย์เนี่ยเป็นทีมที่ทีมชาติสเปนเนี่ยไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่แต่เงื่อนไขแตกต่างออกไปครับ ตอนนี้สเปนเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นใหม่ไปแล้วครับ ซึ่งหลุยส์ฟอนเต้เนี่ยค่อนข้างจะคลุกคลีกับนักเตะทีมชาติสเปนมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ก็ดูแล้วคงเข้าขารู้ใจเป็นอย่างดี โดยเฉพาะในเรื่องของวิธีการเล่นและแท็กติกเนี่ยเป๊ะแน่นอนครับ มาเจอกับนอร์เวย์ที่ไม่มีเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์เชื่อว่าเกมนี้สเปนไม่พลาดครับ ชนะขาดหรือไม่เชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่นอร์เวย์โดนแล้วต้องแลกมีโอกาสที่สเปนจะทำได้ทันทีนะครับ กับราคานี้แนะนำให้ต่อทีมชาติสเปน มีกลุ่ม VIP สนใจสามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพื่อไม่พลาดในทุกๆคู่ ทุกๆคลิป สามารถกดติดตาม Subscribe ช่องบอบีท2สลึงเอาไว้ได้เลยครับ